ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในไคจูยูนิเวอร์เซนอีกแล้ว และผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงในครั้งนี้ ป่ะเราไปเริ่มกันเลย กลับมาแล้ว โอ้ นั่นไงเพื่อนของเรา เดี๋ยวเราจะลองตามเขาไป โอ้โห เฮ้ยจอส สวัสดีจอร์จ ทักทายอย่างเป็นมิตรครับ สวัสดี สวัสดีจอร์จนายก็สิบสี่เหมือนกัน โอ้ไฮ เอช โอ มีกีแกนมาเผือก ไปเร็วๆ ชมรมก็สิบสี่ ตาย มาเร็ว ไปทุกคน ชมรมก็สิบสี่ไล่มัน ว้าว ว้าวเพื่อนเราจะอื้อหือไอ้นี่อีกแล้ว มาดิ ไม่โดน อืออือหือ ไปชาร์จ Atomic Breath ตาย ตายไหม อ้าวหายไปแล้ว เฮ้ยมันยังมาอีกเหรอ มาเลย มาดิมาให้จับซะดีๆไอ้กีแกน ชมรมก็สิบสี่จะไม่ยอมนายง่ายๆหรอก โอ้ ตายแล้วสินะ ชมรมก็สีสีโคตรเท่ <laughs> โอ้โห อืมคอมพังพอดี เอ้ยไม่ใช่แท็บเล็ตพังพอดี เสียงอะไรมันจะดังขนาดนั้น อืมผมว่าจะไม่มีอะไร คอมคอม follow ไม่ใช่เหรอ มาเลยมาตามเข้าไป ไปไปไป เสียดายก็สิบสี่มันไม่มี skill dash โอเคมีอะไรครับท่าน ท่านหัวหน้าก็สิบสี่เอ๊ะตัวอะไรอะ แมงเม่าว่างั้น แต่เขาไม่ทำร้ายเรานะ เอ้ยหัวหน้าอย่าเปิดดิ อ่ะ อย่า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  เอาทุกคนเปิด ไม่เป็นไรครับเราตะโกนพอ เอาไม่ได้เลย ถ้าผมแต่งตัวเป็นไบโอแลนเต้มา มาอยู่ชมรมนี้น่าจะไม่ได้แหละเพราะเขารับแต่ก็สิบสี่นะครับจำไว้ เงอะ เฮ้ยก็สิบสี่มาอีกตัวแล้ว เพื่อนเอารอด้วย รอด้วยเอ๊ะ เขาไม่ยอมเรา เออเขายังชั่ว ว่ายไปว่ายไป ว่ายมาก่อนไหนกันนะ อ๋อโตเกียว อาจจะแหลกหน่อยนะครับขออภัยด้วย ชม กลุ่ม กลุ่มก็สิบสี่ที่รับแต่ก็สิบสี่เท่านั้น เออ ขึ้นมาแล้ว ถึงเวลามาป่วนเมืองละ เออนั่นมันคลองนี่นะ ไปทุกคน อืมแหลกมาก มาเลยมาเลยโอ้ยโอ้ยกีแกนมาจากไหนเมื่อกี้ งงเลย มาแล้วเพื่อนๆฉันมาช่วยพวกนายแล้ว อือโหดูเดือดมากครับ โจมตีมาทุกคน พวกเราจะยึดที่นี่ งั้นด้วย ตูม ตายไม่โดน เตียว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  เตียวแตก ส่วนนี้ตายซะ นี่แน่ พวกเรายึดที่นี่ให้ได้ อย่า อย่า โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนเรา หมดแล้วสินะ อือหือ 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 ไม่ใช่จะตายเพราะไอ้พง โซโซ่ เย้ โอ้ my god ภาพนี้อลังการมาก แคปไว้เป็นหน้าปกเลย โอเค มาต่อ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือถ้าชอบมากๆกดให้หมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน